การปิดบัญชีนะครับ ผมก็จะปิดตัวแรกเลยก็คือ ปิด งบต้นทุนผลิต ที่มียอด คงเหลือ ด้าน เดบิต มันอยู่ด้านเดบิตนะครับ เราก็เอาไปไว้ด้านเครดิตนะครับ เราก็มาดูกันว่าในงบต้นทุนผลิตนั้นมีรายการใดบ้างที่มียอดอยู่ทางด้านเดบิต จะได้เอาไปไว้ด้านเครดิตให้หมด ตัวแรกนะครับ สองหมื่นห้าพัน ก็คืองานระหว่างผลิต วัตถุดิบอีก หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ อยู่ทางด้านเดบิต ก็เอาไปไว้ด้านเครดิตนะครับ งานระหว่างผลิต ต้น สองหมื่นห้าพัน นะครับ วัตถุดิบต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ต่อไปนะครับ ด้านเดบิตมีอะไรอีก ก็จะมีซื้อวัตถุดิบนะครับ ค่าขนส่งเข้า ค่าแรงงานทางตรงนะครับ ซื้อวัตถุดิบ สองหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบหก ค่าขนส่งเข้า สองพันสองร้อย ค่าแรงงานทางตรง สองหมื่นสองร้อย ต่อไปนะครับ มีค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรนะครับ หนึ่งหมื่น มีค่าแรงงานทางอ้อม หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ สองตัวก่อนนะครับ ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักร หนึ่งหมื่น ค่าแรงงานทางอ้อม หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อไปนะครับเหลืออีกสองรายการ ก็คือ ค่าสาธารณูปโภคโรงงานแล้วก็วัสดุโรงงานใช้ไปนะครับ ค่าสาธารณูปโภค โรงงาน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็วัสดุโรงงานใช้ไป หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ หมดแล้วนะครับเราก็รวมยอดทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี้โอนเข้าต้นทุนผลิตเสร็จนะครับทางด้านเดบิต รวมกันเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบหก ต่อไปนะครับเมื่อเราปิดทางด้านเดบิตแล้วเราก็ต้องปิดงบต้นทุนผลิตทางด้านเครดิตบ้างนะครับ ก็จะเขียนว่า ปิด งบต้นทุนผลิต ที่มียอด คงเหลือ ด้าน เครดิต เราก็มาดูกันนะครับว่าในงบต้นทุนผลิตนั้นมีรายการทางด้านเครดิตอะไรบ้าง จะได้นำไปไว้ด้านเดบิตนะครับ ตัวแรกก็คือส่งคืนนะครับ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ มันอยู่ทางด้านเครดิตนะครับเราก็เดบิต ส่งคืน สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ต่อไปนะครับ มี งานระหว่างผลิตปลายงวดแล้วก็วัตถุดิบปลายงวดนะครับ ห้าพัน กับ สามพัน งานระหว่างผลิตปลายงวด ห้าพัน วัตถุดิบ สามพัน ทั้งหมดนี้นะครับก็โอนเข้าบัญชีต้นทุนผลิตเสร็จนะครับ รวมกันทางด้านเดบิตนะครับเพื่อโอนเข้าทางด้านเครดิตเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับก็คือตัวที่เป็นของปลายงวดนะครับ ต่อไปนะครับเราปิดที่งบกำไรขาดทุนกันบ้าง ก็อธิบายว่า ปิด งบกำไรขาดทุน ที่มียอดคงเหลือด้านเดบิต เราก็ไปดูนะครับว่า ในงบกำไรขาดทุนนั้นมีอะไรบ้างอยู่ทางด้านเดบิตนะครับ เอาไปไว้ด้านเครดิตให้หมด ตัวแรกเลยนะครับก็คือ สินค้าสำเร็จรูปต้นงวดนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อไปนะครับ มีรับคืนและส่วนลดจ่ายนะครับ หนึ่งพัน และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ รับคืน หนึ่งพัน ส่วนลดจ่าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ